เป็นอีกหนึ่งคู่งานบุญงานใหญ่ประจำปีที่คู่จิ้นคู่จริงณเดชน์ญาญ่านะคะทำต่อเนื่องมาโดยตลอดสำหรับกฐิน NY ค่ะซึ่งปีนี้นะคะทั้งคู่เดินทางไปทอดกฐินกันที่วัดซูตองเป้จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะซึ่งนอกจากณเดชน์ญาญ่าและครอบครัวแล้วยังมีพี่เอสุภชัยแหวนแหวนปวริศารวมถึงแฟนคลับจำนวนอีกมากเลยทีเดียวนะคะที่เดินทางไปร่วมบุญในครั้งนี้โดยบรรยากาศงานในวันนี้บอกเลยว่าดีมากๆค่ะเพราะคณะกองกฐินเนี่ยได้ตั้งขบวนแห่กฐินกันที่สะพานไม้ท่ามกลางทุ่งนาสีเขียวเป็นสัญลักษณ์ของสะพานบุญค่ะก่อนที่จะร่วมการถวายกฐินเป็นจำนวนทั้งหมดนะคะ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทโดยทางวัดก็จะนำปัจจัยค่ะไปสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสู่ตองเป้ต่อไปค่ะและอีกช่วงที่น่ารักมากๆก็ที่ณเดชน์กับญาญ่าต้องโปรยทานต่อยอดกฐินนะคะซึ่งด้วยความน่ารักของน้องญาญ่าคงจะกลัวพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ด้านล่างเจ็บตัวนะคะจากการโดนเหรียญโปรยทานเนี่ยแหละค่ะเธอก็เลยโปรยทานไปสลับกับยกมือไหว้ขอโทษไปเรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆรีบันเทิงก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ